สามสี่แยกอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตกเป็น ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่หยุดเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่โรงจอดรถของไอ้ สถานีตำรวจ ภูธรอำเภอพนมไพรครับจอดพักรถก่อน ตกเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดเลยครับผมครึ่งชั่วโมงแล้ว ตกแต่เก้าโมง ตกหนักด้วยนะครับ หนักไปหนักก็ดูน้ำเต็มเลยครับผมลงจอดรถ อันนั้นด้านหน้าจะเป็น ไอสถานี ผู้โดยสารบขสของอำเภอพนมไพรครับ ตกดูดิน้ำผม การไหลไหลลันกับไหลของน้ำดูดิ เอา กลับมาจากตลาด โคกระบือยโสธรครับดีที่ว่ามันไม่ตกแล้วระหว่างทางผมผมมาถึงมันตกพอดีครับก็เลยวิ่งเข้าจอด ที่โรงลงจอดรถของ อ่า สถานีตำรวจภูธรอำเภอพนมไพร อย่างนั้นก็เปียกครับเพิ่งหายป่วยครับ ป่วยอยู่อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะ บ้านใครฝนตกรายงานตัวบ้างนะครับดูดิ รถขนวัวมาแล้วครับเนี่ยดูดิรถวัวนี่ คุณ วัวเวลามันโดนฝนนี่ไปไม่เป็นจริงๆนะพี่น้องครับ นี่คันหนึ่งเนี่ยอันนี้ควาย รถขนควาย <laughs> โอ้ยเอาเอางานเข้าเลยทีนี้ครับพี่น้องครับ รถขนวัวขนควายนี่ควายไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นวัวนี่แพ้ทาง ยิ่งตกตกเยอะยิ่ง ยิ่งไปไม่ไหวจริงๆนะควาย ไอ้วัวครับ โอ้ ดูดิครับ อันนี้มาอีกคันแล้วเว้ย มาจากไหนนี่ ยโสธร ศรีสะเกษไปคันนี้ เอ้า รถศรีสะเกษรถใครวะเนี่ย ทีมงานเราแน่ๆเว้ย ดูกันนะใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ยังล่ะเฮ้ย หลบฝนก่อน ถอยงัวมาจอดที่ล่ะโอ้บ่ได้อีกแล้ว อ๋อ เอาลงมาครับลงมาก่อน หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน โอ้ยตกแห้งคักแล้วฝนนี่ มานบ่มาเนี่ยมานบ่ บ่คือเนาะมาเนี่ยเนาะ
เอาไปก่อนเลยโหมาทาง
เหลือมาเท่านี้บ่เอาเอาไปเท่านี้เหลือเท่านี้เห็นบ่ โอ้มาสร้างว่า ขายไม่ดีพี่น้องครับวันนี้ทั้งวันฮะ
ให้ตามคนขึ้น
ฮะ
เขาให้ตามคนขึ้น
ยังก็
เขาให้ตามคนขึ้น เขาให้ตามคนซื้อไฟนะ
สั่งกิโลบ่
บ่แล้วว่าราคามันนะ
หมายความว่า
เออเอาไป เดี๋ยวหมื่นหาก็ให้ใส่ใส่หมื่นหาแล้วว่าจริง
โอ้ให้หมื่นหาไต่ก็หมื่นหา
หมดคิดแล้ว
คุณ เหลือมาเต็มรถแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็ไปตลาดง่วงว่างกันนี่นี่ ผมก็มาตลาดง่วงกับบ่ได้ขายกันนี่